เอย ดูหรือดู มันทำได้ แค้นใจนัก เหมือนมันหมิ่นกูมาก ด้วยศักดิ์ศรี องค์ยุพราชชเวลอง ต้องย่ำยี ต้องขยี้ มันให้ยับ ไปกับมือ สั่งบินยางสมองยา ทั้งจานอง
ได้เก้าพระเจ้าค่ะ
ให้ลั่นกลองยกทัพ ดาบทวน ถือ จะเป็นตายไม่วิตก ให้โลกลืม เพราะกูคือ ยุพราชชเว ลอง
เชิญเสด็จสู่สนามรบพระพุทธเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
ไปเถิดทหารเสือองค์ชเวลอง บุกขยี้